หน่ออวบเลยครับ
คุณ
ขาวอุลัวอุลัวเลยครับ
ของนอนนี่ครับงามๆนี่
แข็ง
นอนนี่นี่
อุ้ย นอครับนอ อุ้ยแต่อ่อนเลยครับพี่ หน่อยางงามครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับสองบ่าวเก่าครับวันนี้สองบ่าวพาพี่น้องมาหมุนป้าน้ำใหม่แล้วครับ นี่ครับหมองนี้ครับบริมา20,000แล้วครับพี่น้อง
แม่นครับผม
เอาเข้ามาเอากับพอแล้วครับพอได้อยู่ครับนี่
วันนี้อากาศก็ดีดีเด้อครับผม
แม่นครับผม
นี่ครับพอได้อยู่มื้อนี้
พี่ มือหนังจงไว้นอนไม่ยาวเลยครับ มือนี้มายางยาวเลยบัด นอนนึงครับ อวบเลยครับ
ลำยาวๆเลยครับ
นี่ครับถึงสียาวแต่ก็เลยทุกส่วนเด้อครับพี่น้อง ยังไงครับ
เต็มกอเลยครับ
แมนครับ ได้อยู่ได้ครับนี่
กอนิดหน่อยได้ครับนี่
แมน จะออกอย่างไรเลยครับพี่น้อง
ป้า
หน่ออวบเลยครับ
คุณนะ แหนงเป็นแหนงนอเป็นนอครับ
แมนพี่ครับ นอกับอวบอวบครับ
อีกแล้วครับกอนี้
ครับ
นอมันไงเอาไว้ตกถ่ายแม่นบ่
แม่นครับผม เอาตัวนี้ก่อน นี่ตบถ่ายเดี๋ยวน้องงามๆครับ
พูดนะ
ครับ
นอนนั่งดินครับตัวนี้
ขาวอุลัวอุลัวเลยครับ สวยงามด้วยครับ
มีแต่หนองามๆขาวๆเลยครับผมแต่ว่าเอาไว้ก่อนเนาะครับเนาะตัวนั้น
แม่นครับ ครับตัวนี้เอาไว้ก่อนครับ
หุ่นทั้งในเหมือนครับ เต็มก่อเลยบัด
เสียดายเพิ่นครับเป็นยาวเบิด
สองแหนงพอได้อยู่ครับ
ครับผม
เอาไปทุบเอาเนาะ
เอาไปทุบแกงแซ่บๆเลยครับพี่ ได้เบิดได้ครับนี่ อันนี้น้อยโพดครับเอาไปเป็นไงกัน
เต็มก่อเลยครับก่อคุณ
นี่ครับ
ค่อยๆเอาเด้อเบา
น้ำก็หลายๆครับ
พี่น้องบอกให้ใส่ถุงมือเบาก็เบาถุงมือมา
มาบ่ถนัดไหมครับพี่น้อง ก็พอได้เก็บได้อยู่ครับ โอ้ สวยงามเลยครับ เห็นบ่บ้าง
เอาเลยครับ หลายคักเนาะ
แม่นครับ
หุ่นนอกบางแยงมาทางหุ่น
ไหน
อู้ปู
พูดบ่
แม่นครับเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้เอาฟังนี้ให้เบิดครับ
เอาแหนงก่อนเนาะ
ข้านเข้ามา <laughs> หลายแหนงอยู่เด้อครับ
แม่นครับ ตรงนี้งามครับ
มันในแห้งเด้อครับเอาเข้าไปไกลว่าได้
ครับผม เห็นบ่บ้าง
นี่ครับ
นี่ครับ
นี่แหนงงามแห้ง
เห็นบ่ล่ะแหนงเห็นบ่
เห็นครับ
นี่ครับ
โอ้ตุก
นอนอย่างงามครับ
เลือกเอาได้เปล่า
ครับผม พี่มาพี่ไหมครับ เห็นบ่บ้าน
เอาเลยครับ
บวมๆเลยครับ
ได้ปะ ปุ่นเด้ สองนอนบ่
โอเคครับ
ข้างใน ได้ปะ เอานอนเดียวก็ได้จงไว้นอน
ตัวนั้นจงไว้ซะ อีกแหนงหนึ่ง ไม่ครับมา
งามๆเลยครับ
ครับ งามเลยครับ
ได้บ่ นี่นอนยาวๆเลย
โอ้โห ได้เบิดครับ
นอนนั่งเหรอ
น่าจะเมียนเลยครับนี่ นี่โอ้อ่อนๆเลยครับ นี่อันนี้ก็แม่นครับ
ปาด งามคักขนาดคุณข้างในมันครับ
มันมากแค่มือสองมือเริ่มเง่าขึ้นแล้วครับ
อีกนอนนึงครับ
เริ่มเงาแล้วครับ
พี่เอาเพราะว่าต้น
เอาไปแล้วครับนี่
นี่ครับเพิ่นปรุงแหนงใหม่หลายนี่
แม่นครับนี่เนาะ
ครับเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วครับ ขึ้นไหมครับ
นั่นดิ อีกแหนงนึงบ่
โอ้ย
ก่อนนี้มีนอเดียวครับ
ครับผม ครับนี่ โอ้ย เงาครับ
พี่เปล่าอีกแหนงหนึ่งไปอยู่เด้
ไหน อ๋อเพิ่นขึ้นยาวมันบ่
โอ้หมานครับมันนี่ ข้างในมีอยู่วะข้างใน
ข้างในมีแต่แหนงหน่อยครับใหญ่เพิ่นใหญ่ก่อน
นอตามันครับตัวนี้
นี่แต่อ่อนเลยครับพี่
ไปตกมูลเด้อบ่าวต้น
บ่ตกดอกครับ พี่ครับ
นอยาวเลยเนาะ
นี่ครับ
แหนงยาว
บ่แม่นนอ
<laughs> หลงแต่นอครับผม นะ
แหนงอวบบวบนะครับเนาะ
ครับเป็นแม่น้ำมูลเด้อครับฟังนะ สองนอนี่ครับงามๆเลย
สองแผง
นอได้นี่
อุ้ย นอครับนอ นี่ นอนึง
ได้เนาะ
ได้อยู่ครับ
มีแต่แหนงงามเลยครับ
ครับผม
เดินทางกันต่อครับผม
พี่ครับ
แหนงยาวเองครับแหนงใหญ่ไหม
<laughs> อากาศร้อนไหนมาพูดว่าผิดว่าถือครับ ข้างในกันนี่ เงาครับ อันนี้ก่อนเนาะ
เต็มเลยครับ คุณมาแหนงใน
โอ้ย กองนี้บ่ผิดหวังครับ
นี่อุ้ยนอนนี่ครับ นอนนั่งดินครับ
นี่ครับปวดเลยพี่ โอ้ย
ข้างในอีกเปล่าพี่
ครับ
พี่แนงพี่ถึงบ่
หอนั่งดินครับ
หาข้าวเดียวครับผม แต่ว่าอากาศร้อนๆครับมื้อนี้
แม่นครับ
เบิ่งสภาพเบาต้นเด้อครับผม
เกียกเป็นเกียกครับพี่น้อง
ครับ นี่แหละครับผลงาน ก็พอได้เก็บพอได้กินพอได้อยากอยู่ครับผม
แม่นครับผม
พูนนะนอเพิ่นครับ
งามๆเลยครับ
อ้าวสำหรับคลิปมื้อนี้ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผม ก่อนสองบ่าวสิกลับบ้านให้บ่าวต้นฝากหยังถึงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนก่อนสองบ่าวสิกลับบ้านเร็วบ่าว
ครับผมบ่าวก็มีอย่างไรครับต่อจากว่าขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและทุกคอมเมนต์เด้อครับพี่น้องแต่ว่ามีพี่น้องคือสูมีสองบ่าวในมื้อนี้ครับผม
ครับผม
นี่นะครับผลงานทั้งมื้อนี้ครับ งามๆเลยครับ
สุดยอดความหมานครับ
นี่ครับหอยแห้งครับพี่น้องมื้อนี้
ครับ
แต่ถึงเวลาที่สองบ่าวจะขอตัวกลับบ้านแล้วครับไว้พบกันคลิปไหนคลิปใหม่มาลุ้นกันว่าสองบ่าวจะพาไปไสครับผมหักหน่อยๆก็หักนานๆเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
ไป